ตัวนี้นะครับ Art Effect Loft ของเบเยอร์สูน้ำตัวนี้นะ มันผิวผิวมันจะลื่น ผิวมันจะลื่นลื่นมากครับ ปาดง่ายแล้วก็ลื่นมาก แล้วก็เนื้อเนื้อมันจะละเอียดหน่อย นุ่มๆนะครับ นุ่มๆ
ปาดาดีดาปะปาปะปาดีดาดาปาดาดีดาปะปาปะปาดีดาดา หากคุณกำลังมองหาร้านสีดีๆสีรุ่งรวีนั้นดีโด
ครับสีรุ่งรวีสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมครับสีทินนะครับผม วันนี้พอดีมีสินค้าตัวใหม่มานะครับ เป็นตัว BegerShield Art Effect Loft นะครับ เป็นสี Loft นะครับ ก็ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ มีเฉดสีตามอยู่ในนี้นะครับในแคตตาล็อกนะครับ แล้วก็มีคู่มือการทำด้านหลัง นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเป็นกล่อง box set แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูเลยว่าข้างในเขาให้อะไรกันมามั่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมี วิธีการทำให้ดูด้วยนะครับ ขั้นตอนการทำว่าทำไงครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยในกล่องว่ามีอะไรกันมั่งนะครับ อ่านี่นะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับกล้องเนี่ย ข้างในนะครับก็จะมี อ่าเป็นเหมือน คู่มือเนาะ บอกขั้นตอนการทำนะครับ รายละเอียดขั้นตอนการทำนะครับ เนี่ยครับหนึ่งแผ่นนะครับ ก็จะมีกระดาษทรายเป็นเบอร์ หกร้อยนะครับ กระดาษทรายเป็นเบอร์หกร้อยมาให้นะครับ เรียบนะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ เกียงอุปกรณ์การปาดสีลอฟนะครับ ก็จะเป็นเกียง ฉาบนะครับ แล้วก็จะมีไอตัวเกียงโป๊ะนะครับ มีดโป๊ะเล็กนะครับ เอาไว้ ใช้งานเหมือนกัน แล้วก็จะมี มีดโป๊ะพลาสติกนะครับ ตัวนี้นะครับ เอามาไว้เก็บปาดผิวให้เรียบนะครับ ถ้า เดาไม่ผิดนะครับ แล้วก็โอ้มีอ่าสกอตเทปเทปกันเปื้อนมาให้ด้วยนะครับ เป็นเทปกาวกันเปื้อนนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็พระเอกของเราอยู่ไหน แกลลอนไหน น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เบเยอร์ เนี่ยครับ Art Effect นะครับ Aqua Loft นะครับ Dark Grey นะครับ ตัวนี้สี Dark Grey น่าจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ Dark Grey ตัวนี้ก็จะให้มา สอง สองแกลลอนนะครับ ขนาดสามกิโลนะครับ ขนาดสามกิโล ตัวนี้ทาได้พื้นที่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะ สิบถึงสิบสองใช่ไหมครับการฉาบอยู่ประมาณ
Okay.
สองเที่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็จะมีตัวแว็กนะครับ อ่า ยังไม่หมดเนี่ยครับ เป็นแว็กนะครับ แว็กไว้เคลือบสีทีหลังนะครับ แล้วก็มีฟองน้ำมาให้นะครับ เอาไว้เก็บ อ่า เก็บงานตอนทาแว็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อสีเป็นยังไงเดี๋ยวลองเปิดให้ดู อืมเห็นไหมนี่ครับ วิธีเปิดแบบด้านนี้ครับผม อ่า อ๋อ มันจุมาอย่างดีนะครับ ก็จะ ห่อใส่เป็นถุงพลาสติกหนามาให้นะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อขนาด น้ำหนักสามกิโลนะครับตัวนี้นะครับเนื้อสีลอฟอีกแกลลอนนึงก็เหมือนกันครับให้มา แบบเดียวกันนะครับก่อนใช้งานก็จะต้องนวดนวดครับนวดบีบนวดเนื้อสีนะครับ ให้มันเข้ากันก่อนโอเครู้มาแล้วนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยครับผม ครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นผนังเดิมนะครับที่เรา ทำสีไว้แล้วแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือ ทำพลาดทำผิดนะครับทำไม่เป็นนะครับก็เลยอยากเปลี่ยนใหม่ เนี่ยครับผนังก็จะเป็นผนังที่สกิมไปแล้วแล้วก็รองพื้นไว้แล้วนะครับสำหรับลอฟตัวนี้นะครับก็ถ้าจะทำนะครับสำหรับพื้นผิวปูนใหม่นะครับก็แนะนำให้ รองพื้นปูนใหม่ก่อนนะครับถ้าเป็นผนังเก่าที่ทาสีแล้วนะครับผนังปูนเก่าก็แนะนำให้ใช้เป็นรองพื้นปูนเก่าก่อนนะครับแล้วถึงฉาบตัวเบเยอร์ อาร์ทเอ็ฟเฟกซ์ Loft ตัวนี้นะครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญครับ สีทักนะครับสีทักหรือว่าช่างโด้นะครับช่างโด้มือหนึ่ง มือปาดมือหนึ่งสีรุ่งระวีนี่เองนะครับวันนี้จะมา
เกินไปเกินไปครับ
โชว์โชว์เอา ไม่เกินครับอันนี้เรื่องจริงนี่ เราไปโชว์นะครับการปาดสีลอฟนี่ดูเนื้อสีก่อนเมื่อกี้นวดแล้วนะครับเนื้อสี
อันนี้เดี๋ยว
นวดเนื้อสีก่อนใช้งานให้เข้ากันนะครับเนื้อสีก็จะออกมาประมาณนี้ดู เป็นสีเทานะครับตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับเป็น dark gray นะครับตัว
โอ้เนื้อ
ตัวเข้มสุด
เนื้อนุ่มนะครับนี่
เนื้อนุ่มใช่ไหมครับ
ค่อนข้างนุ่มนะ ละเอียดด้วยครับนี่
น่าจะปาดง่าย
ลองครับลอง
โอเคอันนี้เราเตรียมพื้นผิวไว้แล้วนะครับ
เอาทับอันเก่าเลยครับ
โดยการรองพื้นปูนเก่าไว้แล้วนะครับ แนะนำนะครับก็ถ้าจะให้ทำง่ายนะครับก็เตรียมพื้นผิวด้วยการฉาบ skim ก่อน นะครับให้พื้นผิวเรียบที่สุดนะครับก็จะ สามารถทำตัวลอฟนะครับหรือทำสีต่างๆนะครับได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะทำให้ไม่เปลืองเนื้อสีด้วยนะครับผม อันนี้ช่างโดก็จะเริ่มจากมุมบนก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้อันนี้เก็บพื้นผิวเดิมก่อนเดี๋ยว
อืมเก็บพื้นผิวเดิมครับผม
ทำหนาๆไว้ก่อน ครับ
จำเป็นไหมครับว่าต้องเริ่มจากตรงไหน
ไม่ไม่ครับแล้วแต่ถนัดเลยครับขอแค่ให้เต็มให้เต็มพื้นที่ก็พอครับ
อ๋อ
ขอแค่ทำให้เต็มพื้นที่ก็พอละ แล้วขอเก็บขอเก็บ พื้นเดิมก่อน ตักก็ไม่ต้องตักเยอะนะครับตักทีละนิดเดียวครับ
อ่า
ถ้าตักเยอะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะ หล่นทิ้งเปลืองครับตัก ทีละน้อยๆก็พอแล้วครับนี่ก็ปาดมาประมาณนี้ ปาดไปเลยครับ
เทคนิคการปาดรอบแรกเป็นไงบ้างครับทำยังไงเอ่ย
อันนี้เหรอครับถ้าถ้าเป็นผนังเดิมๆเนาะที่ไม่ที่ไม่มีสีเก่าแบบนี้นะเราก็ปาดบางๆเลยก็ได้ครับ ครับปาดบางๆนี่บางก็ประมาณนี้แหละครับมันก็จะกบประมาณนี้อยู่แล้วครับ
อืม
ถ้าเป็นพื้นพื้นผิวเดิมนะครับ เดิมๆถ้าเป็นพื้นผิว skim ก็จะได้เรียบประมาณนี้เลยครับ แต่ถ้าเป็นพวก พื้นพื้นที่ฉาบใหม่ๆนะฉาบลงฟองธรรมดาครับพื้นผิวก็จะหยาบกว่านี้หน่อย ครับ ถ้าเป็นพื้น skim เนี่ยปาดปาดง่ายเลยครับนี่ปาดเรียบเลยครับ
อืมก็แนะนำให้ skim
ครับแนะนำให้ skim ดีกว่าครับเพราะว่าหนึ่ง
พื้นผิวให้เรียบก่อน
ทำง่ายด้วยครับแล้วก็สองก็ไม่เปลือง loft ครับนี่ loft ตัวนี้จากปกติเนาะที่เขาตามทฤษฎีเนาะที่เขาเขียนไว้ว่า เอ่อ สองไอ สองแกลลอนนี้ได้ประมาณสิบถึงสิบสอง
อืม
สิบสองตารางต่อสองรอบนะ
ประมาณสิบสองตารางนะครับก็จะมีข้างรันบอก
ครับ ถ้าเรา skim นี่เราก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีกก็ประมาณสิบห้าขึ้นอยู่แล้วครับ
อ๋อได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าพื้นผิวเรียบขึ้นนั่นเอง
ครับผม ใช่ครับ
โอเคแล้วในรอบแรกนี้ปาดทิ้งไว้เต็มพื้นผิวทิ้งประมาณกี่นาทีครับ
ก็ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงครับ
หนึ่งถึงสองชั่วโมงก็มาปาดรอบสองใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
บางทีก็ไม่ถึงหรอกครับ
แล้วแต่สภาพอากาศ
ใช่ครับแล้วแต่สภาพอากาศบางทีก็อากาศร้อนหน่อยก็ก็แห้งเร็วหน่อยครับ
โอเคครับผม
อันนี้เดี๋ยวขอเก็บมุมนิดนึงครับ
โอเค
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับรอบแรกนี่ฉาบฉาบแป๊บเดียวเองครับก็เสร็จแล้ว คือเท่าที่เคยฉาบมานะครับไอ ตัวนี้นะครับ Art Effect Loft ของ เบเยอร์ สูตรน้ำตัวนี้นะ มันผิวผิวมันจะลื่นผิวมันจะลื่นลื่นมากครับปาดง่ายแล้วก็ลื่นมาก แล้วก็เนื้อเนื้อมันจะละเอียดหน่อยนุ่มๆนะครับนุ่มๆปาดก็ลื่นปาดง่ายครับฉาบง่ายกว่ากว่า เท่าเท่าเท่าที่เคยทำมานะครับไอ้ loft ประเภทนี้นะจะมีตัวเนี้ยฉาฉาบลื่นสุดสุดแล้วครับ แล้วก็กลิ่นกลิ่นก็ไม่มีแล้วครับไม่มีกลิ่นเลยเพราะเขาเป็นสูตรน้ำนะกลิ่นกลิ่นไม่ค่อยมีเลยครับ แทบจะไม่มีเลยเหรอครับกลิ่น แล้วก็นี่ครับมาดู เนื้อเขาจะละเอียดมากละเอียดมากจริงๆครับ นุ่มแล้วก็เวลาปาดนะมันทำให้ลื่น ปาดง่ายฉาบง่ายครับ
โอเคครับอันนี้ก็รอบแรกเสร็จทิ้งไว้ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงใช่ไหมครับที่บอกนะครับ
ใช่ครับ ถึง สองชั่วโมงครับเดี๋ยวคงไม่ถึงหรอกมั้งครับ นี่ถ้าหนาหน่อยก็ก็จะนานหน่อยครับ
อ่าแล้วแต่
ครับแล้วก็แล้วแต่
ว่าเราฉาบหนาฉาบบางด้วย
ครับครับผมถ้าเราฉาบบางก็จะแห้งเร็วหน่อย
โอเคเดี๋ยว
แล้วก็ไม่น่าถึงสองชั่วโมงหรอกครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องรอสีแห้งก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูต่อกันรอบสองครับผม
ได้ครับ
โอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็สีแห้งแล้วครับที่ทารอบแรกไว้
แห้งก็จะจืดลงนิดนึงครับ
ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็ขัดพื้นผิวด้วยดาดทรายเบอร์หกร้อยที่มีมาให้นะครับ
เดี๋ยวเก็บเก็บพวกรอยเนี่ยรอย
เนี่ย รอยอย่างนี้นะครับ
ครับที่มันใหญ่ประมาณนี้เราก็เก็บ
ใช้ดาดทรายลูบ
ขัดด้วยกระดาษทราย รูปรูปรูปเบาๆครับไม่ต้องลูบแรงก็ได้ครับ
เบาๆ ครับผม
เก็บ หรือถ้าใครอยากได้ลายแบบ ลวดลาย texture ลึกๆก็ประมาณนี้ก็ไม่ไม่ต้องขัดก็ได้นะครับรอบแรกคือทำทำ
แบบ
นี่รอยประมาณนี้
อ๋ออยากให้มันเป็นแบบลายนูนขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ พวกลายเส้นแบบนี้นะครับแบบนี้ ไม่ต้องขัดก็ได้ครับถ้าใครอยากได้
โอเค
มันก็จะลายก็จะแข็งๆหน่อย
แต่มันจะไม่เรียบใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะไม่เรียบแต่ว่าลายลายมันสวยนะสำหรับผมนะครับผมว่ามันสวยนะ
อ่าอันนี้ก็เรียก บอกว่าแล้วแต่คนชอบแล้วกัน
ใช่ครับ อันนี้คือเก็บ เก็บนิดนึงก็ได้นี่ตรงนี้ครับ
อันนี้ก็ขัดเสร็จแล้ว ครับพื้นผิวก็จะเรียบเนียนขึ้นนะครับ
มารอบสอง อุปกรณ์เหมือนเดิมครับ
ลุยกันเลย เอียงเอียงโป๊ะมีดโป๊ะเล็กเหมือนเดิม เนื้อสีทิ้งไว้นานๆนี้ต้องนวดใหม่ไหมครับ
นวดนวดนวดหน่อยก็ดีครับเวลาเราเปิดแล้วมันเจออากาศหน้ามันจะแข็งๆหน่อยมันจะแห้งๆหน่อย
อืม
แล้วนวดก่อน นะ นี่
นิ่มไหมครับ
นิ่มนิ่ม
<laughs> คิดลึกนะครับ <laughs> อ่านี่มาครับรอบสองครับ ดูกัน
เหมือนเดิมครับ จะขึ้นตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดนี่
ขึ้นตรงกลางเลยได้ไหมครับ
นี่ ได้ครับได้ นี่ อันนี้ รอบสองนี้จะเน้น จะเน้นให้มีลวดลายเพิ่มมากขึ้นก็คือ นี่เราจะตักให้มันเป็นกระจุกเล็กๆแบบนี้ถ้ารอบแรกผมจะทำประมาณนี้ นี่รอบแรก เพื่อเพื่อเวลาเราปาดให้มันเต็มหน้า มันจะได้เสร็จเร็วๆแต่ รอบสองนี้เน้นเน้นลายหน่อยคือทำกระจุกเล็กแบบนี้ มาก็ปาด ปาดรีดบางๆเลยนะครับ นี่
เหมือนแต่งลายเพิ่มเฉยๆเนาะ
ใช่ครับ ถ้าใช้อุปกรณ์ตัวนี้ทำนะครับเกียงฉาบขัดมันแบบนี้ทำลายที่ออกมามันจะดู smooth smooth หน่อย แต่ใครถ้าใครถนัดแบบนี้ลายออกมามันก็จะแข็งๆแล้วก็ยายลวดลายจะเยอะเยอะเยอะหน่อยครับ
อ๋อ
แล้วแต่ครับแล้วแต่ความถนัดแล้วก็
แล้วแต่ความถนัดเนาะบางคนก็บางท่านก็ใช้เกียงอันใหญ่เนี่ยไม่เป็น
ใช่ครับ
ก็ใช้เป็นตัวนี้แทนก็ได้
ได้เหมือนกันครับ
ลองปาดให้ดูได้ไหมครับ ได้ไหม
ถ้าใช้ตัวนี้เนาะมันก็จะปาดนี่ครับ
อ๋อ
ถ้าใช้ตัวนี้นะลายเส้นตรงนี้นะมันจะเยอะ นี่ลายเส้นประมาณนี้ครับนี่ถ้าเราใช้เกียงแบบนี้เนาะนี่ นี่ลายเส้นตรงเนี้ย มันจะเยอะแล้วลายมันจะถี่ มันจะออกแข็งๆหน่อยครับลวดลายเวลาออกมา
โอเค
แต่ว่าถ้าใช้เกียงแบบนี้นะ ผมคือผมถนัดแบบนี้เนาะ
อ่า
ผมก็ใช้แบบนี้แหละครับเวลาลวดลายมันมันไม่แข็งเกินไป
โอเค
ดูแล้วมันลายมัน smooth smooth นะครับ
เอามาดู มุมตรงๆกันนะ พื้นที่ค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะครับเลยหามุมกล้องยากหน่อยแต่ว่าน่าน่าจะเห็นชัดเจนอยู่นะครับลายเริ่มมาแล้วรอบสองนะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ
นี่อันนี้ สูตรน้ำนะครับนี่
อ่า ไม่ทราบไม่แน่ใจว่าเราบอกไปยังบอกอีกรอบแล้วกันเนาะเป็นสูตรน้ำ
กลิ่นอ่อนนะครับแทบจะไม่มีกลิ่นเลยแหละครับตัวนี้นะทำภายในนี่เหมาะเลยครับไม่มีกลิ่นไม่รบกวนครับ
อืม ว้าว ตัวนี้ทา ได้เฉพาะภายในหรือเปล่าครับ
อันนี้ได้หมดนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับ พื้นผิวพวกไม้พวกยิปซัมบอร์ดพวกอะไรนี้ได้หมดเลยครับ
อ๋อ อ่า
แต่กระจกยังไม่แน่ใจนะครับ
อ๋อ โอเคสรุปคือได้ทาได้ทั้งใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในนะครับตัวนี้
ได้ครับพื้นผิวก็ได้เยอะอยู่ครับ
โอเคครับลุยต่อเลยรอบสอง นี่ก็ฉาบรอบสองเสร็จแล้วระหว่างรอสีแห้งนะครับ ก็มาทำการล้างอุปกรณ์
นี่
อย่างที่บอกครับมันเป็นสูตรน้ำ ก็จะล้างทำความสะอาดง่ายเห็นไหมครับ
ไม่ต้องขัดอะไรมากเลยครับนี่
อืม
นี่
ติดมือติดอะไรก็
ล้างออกได้ครับสูบน้ำนี่ลูกๆออกเลย
ล้างออกง่าย ลูบๆออกเลย ครับแต่ตอนล้างก็อุปกรณ์ก็ระวังนะครับบาดมือนะครับ พวก เกียงฉาบมีดโป๊พวกนี้นี่ค่อนข้างคม
แหลมเลยครับ
แหลมเลย นะครับเนี่ยครับล้างออกง่าย
อันนี้คราบเก่านะครับนี่
ครับเก่าโอเคเราใช้เกียงอันเก่าด้วยเกียงอันใหม่เสียดายครับเก็บไว้ก่อน
นี่ติดติดมือก็ล้างออกได้ครับ ล้างง่ายครับนี่
โอเค
ร้อย
โอเคครับตอนนี้ก็ ทาอะไรเนี่ยปาดรอบรอบสองเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการเก็บรายละเอียดด้วยกระดาษทรายอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ให้พื้นผิวมันเรียบเนียนเพิ่มขึ้นนะครับกระดาษทราย เบอร์เดิมครับเบอร์หกร้อยนะครับเป็นกระดาษทรายแบบละเอียดนะครับนี่ก็กำลังขัดเก็บอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะลงแว็กนะครับ อ่าลองมาดูใกล้ๆได้ครับลาย รอบที่สอง
อันนี้คือคือเก็บให้มันเรียบนะครับ
เนี่ยครับ อ่าเก็บให้มันเรียบเฉยๆหรือถ้าไม่ไม่ขัดได้ไหมบางคนชอบอย่างนี้
ได้ถ้าชอบดิบ
ชอบให้มันนูนๆขึ้นมา
ดิบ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 ๆไม่ต้องขัดก็ได้ครับ
อืม
อันนี้คือเก็บให้มันเรียบเฉยๆหรือว่าถ้าใครถ้าอยากได้ลวดลายเพิ่มนะครับเพิ่มจากตรงนี้นี่
อ่า
อันนี้อันนี้สองรอบก็จะได้ประมาณนี้ครับแต่ถ้าใครคิดว่าอยากได้ลายถี่ขึ้นให้มันเยอะขึ้นก็ลงทับรอบสามรอบสี่ได้
สามรอบสามรอบสี่รอบได้ครับโอเค
ได้ได้ครับ ได้หมดครับ แต่ผมว่ามองว่าแค่สองรอบนี้ก็พอแล้วครับ
ใช่จบงานไวด้วย
ก็สวยนะใช่ครับจบงานไวด้วย
สองรอบนี้ก็สวยละลายขึ้นสวยมาก
รอบสองนี่ก็แห้งเร็วกว่ารอบแรกอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราปาดแค่บางๆเองอันนี้ใช้แค่นิดเดียวเองนะไม่ได้ใช้เยอะนะครับ
อืมหมดไปเท่าไหร่เดี๋ยวไหนเอาให้ดู นะครับอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> ลุกไปทำไม
ก็ประมาณหนึ่งตารางมั้งนี่
เนี่ยถุงหนึ่ง
นี่ นิดเดียวเองครับ
อ่าเพราะว่าเราทำโชว์แค่หนึ่งตารางนะครับ หมดไปติดเดียวนะครับ ตัวนี้ หมดน้อยมาก
อ่ะ
ผ้าเช็ดหน่อย
เช็ดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมแบ็กมาให้
ครับก่อนลงแว็กก็ทำความสะอาดหน่อยครับ ฝุ่นเมื่อกี้ใช้ผ้าสะอาดนี่แหละครับ
โทษนะครับ
เช็ดฝุ่นหน่อย
เอาเอามาเช็ด
อ่าโอเค
อ่ะเอาโทษโทษ
เรามาลงแว็ก
นี่นี่นี่อ่ะ
อ่าช่างโดดแนะนำแว็กหน่อย ใช้ยังไง
นี่แว็กใช้เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอันนี้คือแว็กใช้เคลือบตอนรอบสุดท้าย
ใช้กับอะไร
น่าจะกันน้ำกันความร้อนมั้งนี่ ปกป้องพื้นผิวจากรังสี ยู วี ใช่แล้วครับแล้วก็ป้องกันความชื้นได้ด้วย นี่ใช้เกียงตัวนี้นะครับมีดโป๊พลาสติกที่แถมให้ ปาดสองรอบห่างกันรอบละสิบประมาณสิบนาที แล้วก็ใช้ผ้าขัดวนๆเพื่อความเงาเดี๋ยวเรา แกะให้ดูครับ
ทำให้ดูเลย
อ่ะ นี่ นี่เนื้อครีมเนื้อแว็กก็จะประมาณนี้ ครับ
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนลาเทคเลย
เหมือนกาวลาเทคครับ
แต่คงน่าจะไม่ใช่หรอกมั้ง
แต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
ครับ นี่ปาดก็ปาดแบบนี้ ครับ นี่สีมันก็จะดูสดขึ้น
อ่านะครับ
นี่ครับ
ดูลายจะ เด่นขึ้นมามันเหมือนดึงลายขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีก ให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้น
นี่ครับ ใช้แค่มีดโป๊พลาสติกปาด ปาดให้ทั่วนะครับปาดให้ทั่ว เดี๋ยวมันจะด่าง
อันนี้ปาดปาดยังไงก็ได้ใช่ไหมครับแค่แค่ให้มันทั่วแต่ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับลายแล้วเนาะอันนี้
ครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับลายแล้วครับ
อ่าโอเค
แค่เคลือบไว้เฉย
ครับ แห้งนี่แล้วมันจะ drop ไหมครับ
ไม่น่าจะ drop นะครับถ้าแห้งแล้วเอาใช้
อืม สีก็จะเข้มขึ้นอย่างนี้เหมือนเดิม
ครับ ปาดให้ทั่ว
เอ๊ะช่างโดอันนี้แล้วเขาที่ให้มาด้วยนี่มาไว้ทำอะไรครับฟองน้ำอันนี้
ครับ ฟองน้ำนี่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 อันนี้เขาจะให้มาเก็บอันนี้เขาแถมมาให้นี่เราใช้ใช้แบบนี้นี่เวลาเราปาดครีมนี่ครับมันจะเหลือพวกนี้แหละ พวกรอยพวกเก็บ เขาให้ฟองน้ำมาเก็บนี่ครับอย่าอย่าอย่าทิ้งให้มันแห้งนะครับไม่งั้นมันจะเป็นคราบขาวเลยนี่แล้วก็จะเป็นรอยช้ำด้วย
อืมใช้ฟองน้ำ อ๋อมีฟองน้ำมาให้เก็บอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นี่ใช้ผ้าก็ได้เหมือนกันไหม
ผมว่า
เหมือนของอันอื่นเห็นเขาใช้ผ้าขัดขัดกัน
อันนี้ไอตัวเคลือบของเขามันมันออกเหนียวเหนียวนิดนึงอะครับถ้ามันน่าจะติดผลติดอะไรมั้งเขาเลยให้อันนี้มามาใช้แทนแต่ก็ดีอยู่นะครับนี่
อืม อ๋อ อุ้ยนี่ข้างบนเริ่ม แห้งเลยครับนี่นี่ยังไม่ได้ใช้ผ้าปั่นเงานะแต่ดูเป็นพื้นผิวแบบ เรียบๆเนียนๆแห้งๆเลยเนี่ยเออ ดีเงาด้วยนะเงาขนาดยังไม่ได้ใช้ผ้าปั่นเนาะ แต่เดี๋ยววันนี้ เราจะไม่ปั่นธรรมดาเราจะใช้เครื่องเนี่ยครับเครื่องตัวนี้
ลองลองดูเนาะ
เราเตรียมมาแล้ว มันเป็นเครื่องปั่น เหมือนเครื่องไอ้ขัดขัดสีรถพวกขัดสีรถนะครับ
ลงรอบเดียวลงสองรอบ
อ่า เดี๋ยวเราจะปั่นตัวนี้ ลงลองลงสองรอบดูก็ได้ครับเราใช้ผ้าปั่นใช้นี้ดูปั่นดูว่ามันจะเงาขึ้นไหมเนาะเดี๋ยวเรามาดูลองกัน
เอาเอาสองรอบเนาะ ได้ครับปั่นทุกรอบเลยไหม
ปั่นทุกรอบเลยอ่ะลองปั่นรอบนี้ก่อนเดี๋ยว
เอาลองปั่นรอบนี้ก่อน
เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้รออันนี้ประกอบเครื่องเลย
อันนี้ลองปั่นปั่นสองรอบเลยนะครับปกติใช้ผ้าปั่นก็ได้นะผ้าวนก็ได้ครับ
อ่าใช้ผ้าหมุนให้ดูหน่อย
เนี่ยโอ้วันนี้มันลื่นเลยนี่หว่าพี่ทิน
ใช่มันลื่นเลยก็เลยงงว่าเออว่ะมันไม่ต้องใช้ผ้าปั่นมันลื่นแล้วมันเงาด้วย งงเลย
นี่ตอนนี้ใช้ผ้าปั่นก็ได้
ก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวลองเราลองใช้เครื่องปั่นดูเนาะ
ครับผม โอเคครับ ตอนแรกเราว่าจะใช้เครื่องปั่นรอบสองแต่รู้แล้ว เหมือนเดิมครับ
ครับ
มันน่าจะได้เท่านี้แล้วแหละเพราะว่าลงแว็กนะ
ใช่เพราะว่าแว็กแว็กมันแห้งเร็ว
<laughs> แห้งเร็ว
ไม่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
ใช่ใช่
ครับ
โอเค ถ้าไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ลอฟอ่า เบเยอร์อาร์ทเอฟเฟก อควา ลอฟ นะครับอ่า เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่ร้านสีรุ่งรวีนะครับ
อ่ะ ครับ
ตัวนี้นะครับ เป็นเฉดสีมีสามเฉดสีเนาะที่จริงจะมีสาม
ใช่ครับน่าน่าจะมีเยอะอยู่นะแต่ที่ที่ร้านเราลงแค่สีขายดี
อ่า เดี๋ยวผมขึ้นเฉดสีไว้ให้ดูทีหลัง
ครับ
มีสามเฉดสีตัวนี้จะเป็นตัวเข้มสุด
ใช่ครับเบอร์สามเข้มสุดแล้วดำสุดแล้ว
อ่าจะเป็น box set เป็นกล่องมาเนาะอุปกรณ์ครบ
ครับ ราคาราคาไหม
ราคาด้วยก็ได้ครับอ่าบอกราคาเลย
ราคา ตอนนี้เนาะตอนนี้ราคาบล็อกบล็อกหนึ่งพร้อมอุปกรณ์พร้อมพร้อมพร้อมล็อบพร้อมเตาเคลือบฟองน้ำอะไรทุกอย่าง
ครับ ครบทุกอย่างพร้อมทำเปิดมาทำได้ว่างั้นเถอะ
ใช่เลยเราทำได้ตอนนี้พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
พันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ครับ
box set หนึ่งนะครับทาได้
สิบถึงสิบสองตารางนะครับ
อ่าสิบถึงสิบสองตารางเมตรนะครับต่อสองรอบแล้ว
ได้ครับ สองรอบจบเลยครับต่อจบงานเลยครับ
ต่อจบงานเลย นะครับก็จะเป็นกล่องเป็นขนาด สามกิโลสองแกลลอนมาให้
สองสองแกลลอนครับ
ก็จะเป็นเซตนี้ก็จะเป็นหกกิโลนั่นเองนะครับหนึ่งพันสี่ร้อย
ครับผม เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทโอเคสนใจยังไงสอบถามเพิ่มเติมนะครับเข้ามาได้ที่สีรุ่งรวีนะครับหรือจะเม้น
ครับผม ครับ
คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรหรืออยากให้เรา ไปทำสีตัวไหนให้ดูก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผม
ครับ
หรือว่าอ่าติชมเข้ามาได้ว่าพี่ทำผิดนะแบบนี้มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยติชมเข้ามาได้ในเมนต์
ได้ครับได้ครับ
เรา
แลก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 เปลี่ยนความรู้ครับ
ใช่ครับแลกเปลี่ยนความรู้เรื่อง
เราก็ไม่ได้เก่งทั้งหมดเนาะ
ใช่เพราะอันนี้เราก็มาลองทำครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับผม
นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับสีรุ่งรวีนะครับผมสีทินนะครับแล้วก็
ครับผม
สีพักนะครับช่างโด้อ่าโอเคช่างโด้มือหนึ่งของสีรุ่งวีมือปาด
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ขนาดนั้นแหละครับต้องยอมต้องยอม <laughs> โอเค
ครับผม
งั้นสีรุ่งรวีพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
หลาย มากมายด้วยบริการดีๆ สถานที่ก็สะดวกสบาย หลากหลายด้วยเทคโนโลยี ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยผสมสี